นิทานอีศกเรื่องสัพพสัตกับโรคระบาดกาละครั้งหนึ่งมีโรคระบาดร้ายแรงเกิดขึ้นท่ามกลางหมู่สัตว์ทั้งหลายหลายตัวต้องตายไปส่วนที่รอดก็ป่วยหนักจนพวกมันไม่สนใจที่จะหากินและดื่มน้ำอีกทั้งยังต้องลากสังขารไปมาอย่างเชื่องซึม แม้แต่ไก่สาวอ้วนพีก็ยังไม่อาจยั่วน้ำลายเพื่อเป็นมื้อเย็นเจ้าชิงจอลูกแกะเนื้อนุ่มก็ไม่กระตุ้นความอยากอาหารให้หมาป่าจอมตกะกะท้ายที่สุดสิงโตก็ตัดสินใจเรียกประชุมเมื่อสัตว์ทุกตัวมารวมตัวกันมันก็ยืนขึ้นและกล่าวว่าเพื่อนรักทั้งหลายข้าเชื่อว่าพระเจ้าส่งโรคระบาดนี้มา เพื่อลงโทษในบาปของพวกเราดังนั้นสัตว์ที่ทำผิดที่สุดในหมู่เราจะถูกนำไปบูชายันบางทีเราอาจจะได้รับการอภัยและเป็นการเยียวยาสัตว์ทุกตัวข้าจะสารภาพบาปของข้าก่อนข้ายอมรับว่าข้าตะกระและสวาปามแกะไปมากมาย พวกมันไม่ได้เป็นภัยแก่ข่าเลยข่ากินแพะวัวป่าและกวางถ้าจะว่าไปแล้วบางครั้งข่าถึงขั้นกินคนเลี้ยงแก่ด้วยทีนี้หากข่าเป็นสัตว์ที่ผิดมากที่สุดข่าก็พร้อมจะถูกบูชายันแต่ข่าคิดว่ามันจะดีที่สุด หากให้แต่และตัวสารภาพบาปของตนเองเหมือนอย่างที่ข้าทำจากนั้นพวกเราค่อยตัดสินอย่างยุติธรรมว่าใครคือผู้ที่ทำผิดมากที่สุดท่านผู้สูงทรงมาจริงจอกเอ่ยท่านดีเกินไปการกินแก่กับเจ้าแพ้น่างโง่มันจะเป็นอัชญากรรมไปได้อย่างไรไม่ไม่เลยขอรับท่าน ท่านให้เกียรติพวกมันด้วยซ้ำที่กินมันเข้าไปนะ่ะและว่าด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับคนเลี้ยงแกะพวกเราทุกตัวต่างรู้ดีว่าพวกเขาก็เป็นแค่เผ่าพันธุ์เล็กกระจ้อยร่อยที่แท้ทำเป็นเจ้านายของพวกเราเท่านั้นเองสัตว์ทุกตัวปรบมือให้เจ้าหมาจิ้งจอกจากนั้นทั้งเสือมหมีหมาป่า และสัตว์ดุร้ายทั้งหลายก็พร่ำพรนาถึงความเลวร้ายที่สุดที่พวกมันทำซึ่งทั้งหมดได้รับการอภัยและดูบริสุทธิ์ไร้เดียงสาราวกับการกระทำของนักบุญทีนี้ก็มาถึงคราวของลาที่จะสารภาพข้าจำได้ดีมันกล่าวด้วยความรู้สึกผิดว่าวันหนึ่ง ข้าเดินผ่านทุ่งหญ้าซึ่งเป็นของนักปวดยานุมน่มและความหิวโหยช่างเชิญชวนข้ายิ่งนักจนข้าอดใจไม่ไหวต้องแท้เลมหญ้านั้นเข้าไปเล็กน้อยข้าไม่มีสิทธิ์จะทำอย่างนั้นข้าขอยอมรับเสียงคำรามของเหล่าสัตว์ป่าดังสนั่นขัดคอเจ้าลา นี่เองวายร้ายที่นำมาซึ่งความหายนะของหมูสัตว์ทั้งปวงช่างเป็นอัชญากรรมชั่วชาเสียนิกรารที่กินหญ้าซึ่งเป็นของคนอื่นแค่นั้นก็เพียงพอที่จะแขวนคอใครสักคนได้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งลาตัวหนึ่งทันใดนั้นสัตว์ทั้งหลายก็เข้ามารุมเร้าเจ้าลาโดยมีหมาป่าเป็นผู้นำ ไม่นานเจ้าลาก็พบจุดจบร่างของมันถูกบูชายันแด่พระเจ้าอย่างไม่รอช้าโดยไม่ต้องมีแท่นบูชาอย่างเป็นพิธ,ธีการใดๆทั้งสิ้นนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้อ่อนแอถูกลิิดมาให้เจ็บปวดจากการกระทำอันชั่ว